มาที่ทันข่าวชาวใต้ข่าวแรกนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดโครงการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของนายอำเภอในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนกำชับทุกอำเภอนะครับเร่งรัดจะตั้งสบพ อำเภอและก็ตำบลนะครับเพื่อลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรไม่เกินสิบสองคนต่อแสนประชากรในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ โดยเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาที่โรงแรม <coughs> ที่โรงแรมบรรจงบุรีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนายนิพนธ์บุญญามณีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดโครงการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของผู้อำนวยการอำเภอพื้นที่ภาคใต้ตอนบนหลักสูตรเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำหรับปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงครั้งที่หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการนะครับให้การต้อนรับครับ
โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านก็ได้มีการมอบนโยบายป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยโดยมีการเน้นย้ำในเรื่องป้องกันแล้วก็แก้ปัญหาอุบัติเหตุจราจรค่ะต้องบอกว่าปัญหาตรงนี้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยเลยโดยเฉพาะรถเครื่องค่ะอันนี้สูงถึงร้อยละแปดสิบของผู้เสียชีวิตบนท้องถนนค่ะปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย คนอันนี้คือลดลงมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะมี สองหมื่นสองพันสี่ร้อยว่าคนแต่ว่าพันพรื้อๆถึงลดแล้วมันก็ยังสูงอยู่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่แค่ว่าต้องมาช่วยกันให้ทุกอำเภอค่ะแรงรัฐจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนองค์องค์ปกครองนะคะหรือว่าซปทและอำเภอนั่นเองนะคะรวมไปถึงรวมมือกับอปทกันมีการตั้งเป้าหมายนะว่าปี
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคนไทยจะต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรไม่เกิน สิบสอง คนต่อแสนประชากรตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของรัฐบาลค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกันแลค่ะ
ท่านนายอำเภอซึ่งเป็นผู้อำนวยการหรือเป็นประธานสปท.อำเภอ แล้วก็ท่านก็คุม ตำบลต่างๆดูแลตำบลต่างๆด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนนโยบายตำบลขับขี่ปลอดภัยเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญเพื่อลดการสูญเสียชีวิตคนไทยบนท้องถนนซึ่งถือว่า ยังเป็นภัยคุกคามชีวิตคนไทยอยู่เป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย ปีที่แล้วเรามีคนเสียชีวิตอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ารายนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ราย เมื่อปีที่แล้วจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่คนไทยเสียชีวิตบนท้องถนน สองหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่าราย เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยมันสูงกว่าการสูญเสียชีวิตจากภัยทุกภัย ทำอย่างไรที่จะลดการสูญเสียลงมาได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสูญเสียชีวิตจากรถมอเตอร์ไซค์ ในร้อยคนเนี่ยเรามีตัวเลขว่าเสียชีวิตบนท้องถนนร้อยคนเนี่ยแปดสิบคนมาจากรถมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นการที่จะหามาตรการมายับยั้งการเสียชีวิตของคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเชิญชวน องค์กรปกครองท้องถิ่น นั่นท่านนายกอบต ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ทุกระดับต้องมาช่วยกันเพราะถนนในประเทศไทยใน เจ็ดแสน กิโลเมตรทั้งประเทศ อยู่ในการดูแลขององค์กรปกครองท้องถิ่น หกแสน กว่ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นเราปฏิเสธท้องถิ่นไม่ได้นะครับต้องให้ท้องถิ่นเห็นความสำคัญของการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับผมจึงเชิญชวน ท้องถิ่นวันนี้เชิญชวนท่านนายอำเภอเชิญชวน ทุกคนมาช่วยกันทำบุญ ใหญ่ คือทำอย่างไรอย่าให้คนไทยตายบนท้องถนน นะครับอย่าให้มาสูญเสียชีวิตบนท้องถนนนี่คือบุญใหญ่ที่จะทำให้กับประเทศ
นอกจากนี้นะครับยังมีอธิบดีกรมการปกครองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหมายหลักการการบริหารจัดการสาธารณภัยและก็บทบาทหน้าที่ของนายอำเภอในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่นะครับอำนาจหน้าที่และก็ภารกิจในฐานะผู้อำนวยการอำเภอตามกฎหมายกำหนดและก็สามารถขับเคลื่อนงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพป้องกันนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะชีวิตของผู้ประสบภัยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ เป็นการตั้งเป้าเอาไว้นะคะพันพืชส่วนหนึ่งที่จะทำให้มันลดลงก็ขึ้นอยู่กับเรากันค่ะ
อืม
ปฏิบัติตามกฎจราจรกันนะพี่เบาเกลียง
ครับ